สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี รับมอบกรมธรรม์ประกันชีวิต จากบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เพื่อเป็นสวัสดิการประกันชีวิตกลุ่ม แก่พนักงานฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครนนทบุรีจำนวน เจ็ดสิบสอง คน นับเป็นปีที่ สิบห้า ติดต่อกัน มูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสองแสนบาท โดยมีนายชรินทร์สินสงวน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมรับมอบเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ณ บริษัทไทยประกันชีวิตสาขารัตนาธิเบศร์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน นางสุรพีรุ่งโรจน์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนางจิตราธนเดชากุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี สมาชิกสภาเทศบาล เหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนนทบุรี ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอัคคีภัย บริเวณซอยรัตนาธิเบศร์ ยี่สิบสี่ เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สอง ชุดเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และดำเนินการช่วยเหลือในส่วนที่เกี่ยวข้องตามระเบียบต่อไป นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนายอภิชัยอารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประกวดหนูน้อยนพมาศครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี การจัดงานในครั้งนี้ นอกจากเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีแล้ว ยังเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกาย สมองและจิตใจของเด็ก ซึ่งเป็นวัยที่กำลังเจริญเติบโต พร้อมที่จะเรียนรู้และแสดงออกในทักษะและประสบการณ์ที่ดี โดยมีนางจิตราธนเดชากุล รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานคณะกรรมการตัดสินการประกวด และมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะการประกวดหนูน้อยนพมาศ และรางวัลขวัญใจหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่เด็กหญิงกัญญาพักคอนศรีรำหรือน้องอาวดี้ ได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมด้วยสร้อยคอทองคำหนักสองสลึง ถ้วยรางวัลและสายสะพาย รางวัลขวัญใจหนูน้อยนพมาศได้แก่ เด็กหญิงจิรพัฒน์สิทธิจาดหรือน้องเนวา ได้รับเงินรางวัลจำนวน สองหมื่น บาท พร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพาย วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน เทศบาลนครนนทบุรี จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายอภิชัยอรามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน และมอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวดกระทงประเภทต่างๆ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย ได้แก่ การประกวดกระทงดอกไม้สด และกระทงใหญ่ การประกวดนางนพมาศ ซึ่งผู้ชนะเลิศเป็นนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แก่นางสาวปณิสาสุทธิสว่าง ได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาท พร้อมด้วยแหวนเพชรและโล่รางวัล และรางวัลขวัญใจนางนพมาศได้แก่ นางสาวจารุภายศฐานนท์ ได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมด้วยโล่รางวัล ซึ่งภายในงานได้มีการจัดตลาดนัดถนนคนเดิน การแสดงดนตรี การแข่งขันชกมวยไทย ตะกร้อลอดห่วง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก การจัดงานในครั้งนี้เป็นไปเพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง อันเป็นประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไป และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว และเผยแพร่ชื่อเสียงของจังหวัดนนทบุรี ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการลอกท่อระบายน้ำ ตามแผนป้องกันน้ำท่วม บริเวณซอยงามวงวาน ยี่สิบห้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และดำเนินการเก็บกระทงประกวดขนาดใหญ่ และเก็บลูกบวบไม้ไผ่กันผักตบชวา ขึ้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ที่ชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนเอสโคล่ารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสอง ปีที่ สามสิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจังหวัดจันทบุรี ประเภททีมชาย โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ชนะโรงเรียนเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภททีมหญิง โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ชนะโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต รับรางวัลชนะเลิศ และทั้งหมดนี้ค่ะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ